ไปซื้อของฝั่งเยอรมันมาวันนี้ ดูสิได้อะไรมามั่ง แตงโม ลูกใหญ่ๆ สองลูก เอ้าเอ้า เรื่องละ ลูกใหญ่ๆนี่สองลูก หอม มะเขือเทศ ราดิสขาว ปาปริก้า นม Butter เนย แล้วก็โคราบี้ สองลูกเอาไว้ตำเหมือนกับมะละกอเลยเนี่ย ได้มาตั้งสองลูกเนี่ย โคราบี้แล้วมะเขือเทศ อืออือ ได้มาแค่นี้นม Butter อันนี้ถูกมากเลยนี่มะเขือเทศเนี่ย หอม ได้มาแค่นี้เลยหนักแตงโมหนักมาก กี่กิโลเนี่ยดูสิ แตงโมห้ากิโลกว่าสองลูก ลูกละสองกิโลครึ่ง ห้ากิโลกว่า สี่ยูโร โอเคนะคะ ขอบคุณค่ะ ฝากกดไลค์ กดแชร์คุณช่องคุณยายกับ Winnie Story หน่อยนะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ